ทุกคนวันนี้มีเกมภาพสวยมากๆเกมหนึ่งมาเล่นให้ดูเว้ย เกมนี้มีชื่อว่า Pine Harbor เป็นเกมสยองขวัญที่เพิ่งปล่อย demo มาแล้วก็เรื่องราวมันเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่หนึ่งที่ชื่อว่า Pine Harbor มันเป็นแบบเมืองเล็กๆที่เมื่อก่อนเขาก็อยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มีความผิดพลาดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกิดขึ้น น่าจะเป็นการทดลองเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้เมืองเนี่ยทั้งเมืองกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นใน Pine Harbor จะมีอะไรอยู่บ้าง วันนี้พี่นัทจะพาทุกคนไปสำรวจกันดูในเวอร์ชัน demo นะครับ ย้ำไว้ก่อน นี่คือภาพของเกมครับ สวยไหม เดี๋ยวนี้เกมสวยๆทั้งนั้น พอเป็น Unreal Engine กด V เป็น Melee มีหนึ่ง สอง สามด้วย สามกูถือเสียมแล้วว่ะ เกมนี้แม่งสายบูนี่ว่ะ สอง shotgun หนึ่งปืนพก งั้นกูก็ถือเสียมก่อนเลย Pine Harbor เป็นเมืองท่านะครับ Harbor แปลว่าแปลว่าท่าเรือแปลว่าอ่าวอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยังไงซิ Pine Harbor Supply ฮ่าฮ่า ขึ้นชื่อว่า Supply แปลว่าต้องมีทรัพยากรให้เรา แต่ให้ปืนกูมาครบมือขนาดนี้ สภาพของ map อะไรเงี้ยมีน้ำนะครับ มีน้ำแบบว่าเจิ่งๆลงมาจากกำแพงด้วยนะ ทำไมอ่ะ เราอยู่ใต้ดินเหรอเนี่ย ประตูเหล็กถูกล็อกไว้ เอาอยู่ไหมนะ กระสุนมีสิบสี่นัด ในรังเพลิง เจ็ดนัด กระสุน shotgun ล่ะ ห้านัด โคนงก นี่กูเล่น Resident Evil อยู่ปะเนี่ย มีทางสว่างกับทางมืดแหละทุกคน กูไปทางสว่างก่อน ซึ่ง What the เสียมกูจะเอาอยู่ไหมเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย Resident Evil เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมึงดุจังอะเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย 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 โอ้ my god เขาแต่งตัวเหมือนชาวประมงนะครับเนี่ย รองเท้าบูทอะไรเงี้ย แต่สภาพหน้าไม่ใช่แล้วอะ โอ้ ทางสว่าง เป็นไงล่ะมึง supply ครับ เก็บกระสุนนะเด ใช่ไหม อย่าเพิ่งใช้เลยเฮีย แล้วกูว่ามันก็น่าจะไปเชื่อมกับทางมืด
Do not follow me!
อย่าตามกูมา อุ้ยเฮีย ริชาร์ดครับ บอกว่าอย่าตามกูมา ใครคือริชาร์ด ยังมีคนรอดชีวิตอยู่ว่ะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่กูคนเดียว แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะครับ ริชาร์ดเนี่ยยิงปืนใส่เราด้วยนะเมื่อกี้นี้ นี่อะไรอะ ประตูมันถูก ประตูมันใช้งานไม่ได้ครับ เหมือนสายไฟมันขาดเลยสักอย่าง แต่นี่เหมือนประตูน้ำนะ คือเหมือนแบบเป็นจุดที่เปิดแล้วน่าจะมีอะไรทะลักเข้ามา เขียนคำว่า loose อยู่ข้างบนด้วยปะเนี่ย close กดไม่ติดเด้อ แม่งต้องมีตัวเฮียอะไรดักรอกู เฮ้ย เป็นคนไม่ค่อยชอบเกมแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า เมื่อเรามาแล้ว นี่คือมันเชื่อมกันใช่ไหมกับตรงนั้นน่ะ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยนี่ที่ไหนวะเนี่ย พิบหายอย่างลึกเลย เอากันใหญ่แล้วอ่ะ ที่ที่ไหนเนี่ย สะพาย เหมือนจะได้กระสุนช็อตกันมาว่ะ รหัสอะไรอ่ะ โอ้โห ใครจะไปรู้อ่ะ หาก่อนดิ ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้น เอกสารราชการลับอะไรไม่มีบอกกูเลย รหัสอะไร แล้วกูมาเอาอะไรที่ตู้เซฟนี้วะเนี่ย เสียงตัวเหี้ยอ้วนๆก็ไม่รู้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในตู้มีอะไรไหม ที่เตียงมีเบาะแสอะไรไหม ระหงรหัส เฮ้ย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 ไฟฉายก็อย่ามาดับเด้อ ทำไงดี เสียงอ้วกๆนี่ก็ รบกวนจิตใจเหลือเกิน แผนที่มึงก็ไม่ต้องทำซับซ้อนมากก็ได้ นี่คือ บี หนึ่ง Foreman Room ห้องของหัวหน้าคนงานนะครับ เชี่ย กูมาจากทางไหนวะเนี่ย อืมนั่นไง บี หนึ่ง ห้องคนงาน หัวหน้าคนงาน แล้วซอยเนี้ย บี หก ห้องน้ำ บี หก ซะหน่อยเว้ย แวะเยี่ยวกัน ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย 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 ไอ้สัตว์ สุดหมดเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  reload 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 โอ้ย อะไรเนี่ยทำไมอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วเลือดกูก็แทบจะไม่มีแล้วเนี่ย โอ้มีแผนที่ โอ้โห ชิบหาย แผนที่ช่วยอะไรกูเหรอ แล้วจุดจุดนี้ กูมาจากไหนวะกูลืมดูตั้งแต่แรกเลยกูมาจากไหนเนี่ย งั้นเราไปเช็ค ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เลยดีกว่า นี่มันทางที่เรามาตอนแรกปะวะ ใช่เรามาจาก ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม What กดกด M ได้ไหมโอเคเรามาจาก ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เมื่อกี้แล้วเราก็เดินวนไปทางประตูสว่างก็คือ ซี สี่ เป็นประตูใหญ่จากนั้นเราก็ย้อนกลับมาแล้วแวะเข้าไปที่ห้อง บี หนึ่ง ซึ่งเป็นห้องโฟร์แมนที่มีตู้เซฟทีนี้เมื่อกี้เราวิ่งมาจาก บี หก บี หก คือห้องน้ำ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ต้องเช็ค บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า ให้หมดออกไปเลี้ยวซ้าย เฮีย ใช่ไหมใช่ แม่งต้องมีอีก เฮีย โอ้ยโอ้ย เศร้าเลย เจอ demo แบบนี้ ก็เศร้าเลย เอาล่ะครับผมว่าผมเข้าใจ map แล้ว ปัญหาคือผีเต็มไปหมดเลย เอาถ้างั้นเราก็ต้องไปเช็ค E แบบ B ทั้งหลายก่อนเลยครับ มี supply ไหมนะห้องนี้ จำได้ว่ามีตัว เอ๊ะหรือมันตายไปแล้ว เฮ้ยทำไมรอบนี้ไม่มาไอ้อ้วนหรือมันตายไปแล้ววะ เฮ้ยมันหายไปแล้ววะ อย่าบอกนะว่า ไอ้เหี้ย ไม่น่าบอกว่าตายเลย แม่งไม่ตาย
Do not follow me!
ผีเกมนี้แม่งแย่มากอ่ะแม่งวิ่งแบบ แม่งวิ่งใส่อ่ะ เราเช็คจากห้องที่ลึกที่สุดก่อนนะครับก็คือห้อง ตรงนั้นมีตัวแน่นอน ไอ้เหี้ยกูเห็นหัวแวบๆ They are blind พวกมันตาบอด เฮ้ยอะไรวะ ไดอารี่คนเหมือง ฉันเขียนสิ่งนี้ลงในไดอารี่จะได้ไม่ เสียสติ หลังจากเหตุการณ์ระเบิดบนพื้นผิวนั่นเหมืองก็ถล่มลงมา ทำให้การขึ้นไปข้างบนนั้นมันไม่ปลอดภัย ฉันรู้สึก ทุกข์ทนทรมานที่นี่มาก มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำกรดบางอย่าง พวกเราก็เลยขังที่ตัวเองไว้ใน shelter นี้ เรากำลังรอการช่วยเหลือพวกเราเหลือกันทั้งหมดยี่สิบหกคน วันที่แปดโฟร์แมนของเราเจฟกลาตันแล้วก็ผู้ช่วยของเขาเอาแต่สั่งให้ รวบรวมเสบียงฉันน่ะรู้จักเขามาทั้งชีวิตเลยแต่ว่าไม่เคยเห็นเขาวิตกกังวลขนาดนี้มาก่อนฉันเข้าใจว่าทำไมเขาถึงวิตกกังวลขนาดนี้เพราะว่าเขาแบกรับชีวิตของพวกเราทั้งหมดเอาไว้บนความเสี่ยงนี่ในเย็นวันนั้นเพื่อนๆกับฉันนั่งเล่นไพ่ด้วยกันแล้วมีใครบางคนเอากีตาร์มา วันที่สิบห้า วันนี้ฉันเห็นเจฟหัวหน้าโฟร์แมนของเราเนี่ยไปตัดสายไฟทางออก แล้วเขาก็เอาน้ำมันออกจาก generator ด้วย บอกว่าเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา เราต้องรอจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเขาบอกแบบนั้นแต่ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วไฟฉาย น่าจะต้องอยู่ที่โถงทางเดิน ใช้ได้แค่ตรงโถงทางเดินเท่านั้นฉันนอนไม่หลับเลย วันที่สิบแปดบ๊อบกับมิเชลถูกฆ่าในวันนี้ มันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นทะเลาะกันเพื่อแย่งกระป๋องพีช ทุกคนกำลังอยู่ที่ปลายเหวแล้วเจฟสั่งว่าคืนนี้ห้ามออกจากห้องตอนกลางคืนดูเหมือนทุกคนต้องพึ่งตัวเองแล้ววันที่ยี่สิบสามเนื่องจากความ ตึงเครียดที่เกิดขึ้น เมื่อคืนฉันออกไปเยี่ยวมา ฉันออกไปตรงทางเดิน ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องจากตรงนั้น ฉันก็ค่อยมอง ด้วยความระมัดระวังและฉันก็เห็นพวกมัน ผู้ช่วยของเจฟกำลังข่มขืนเอริก ฉันได้ยินเขาร้องไห้คร่ำครวญออกมา ฉันเห็นภาพนั้น ฉันวิ่งหนี ฉันกลัวว่าพวกเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ในอุโมงค์บ้านี่ ทุกอย่างมันกำลังกลายเป็นนรก วันที่ยี่สิบสี่ เช้านี้ฉันเดินไปที่ห้องของอีริก มันปิดอยู่ ฉันเลยตัดสินใจบอกเจฟเกี่ยวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น หวังว่าเขาจะช่วยเหลือแล้วก็ให้ความยุติธรรม แต่ปรากฏเขาสั่งให้ฉันอยู่เงียบๆ ไม่อย่างนั้นฉันจะกลายเป็นอีริก โดนฆ่าเหมือนอีริก ฉันต้องหนีจากฝันร้ายนี้ให้ได้ วันนี้ฉันขโมยกุญแจห้อง generator และซ่อนมันไว้ในห้องน้ำ น้ำมันของ generator อยู่ในตู้เซฟของโฟร์แมน นี่ไงรหัส ไอ้เหี้ย รหัสอยู่นี่ นี่ถ้ากูไม่มาที่นี่กูไม่รู้เลยเนี่ย ถ่ายก่อนเลย ขโมยกุญแจ generator มาแล้วไปซ่อนไว้ในห้องน้ำด้วย กูต้องไปหากุญแจ generator ในห้องน้ำก่อน กุญแจน้ำมัน แล้วก็ไปที่ generator แปดครับ วันที่ยี่สิบหก เจฟไม่ออกจากห้องของเขาในวันนี้ ฉันต้องรอโอกาสอื่น ตอนนี้ทรัพยากรใน shelter คงอยู่ได้แค่สองวันเท่านั้น ต้องระวังดีๆ อย่าให้ใครเห็น วันนี้เราทานอาหารมื้อสุดท้ายหมดแล้ว มันมีกลิ่นเหมือนกับกลิ่นเหล็ก โชยมาครับ รุนแรงมากจากโถงทางเดิน วันนี้ไม่มีใครออกมาจากห้องเลย ฉันไปเคาะหลายครั้งแล้ว กลิ่นสนิมอะ กลิ่นเลือดอะ เอาง่ายๆ พอไปเคาะหลายห้องแต่ทุกห้องก็เงียบหมด มีคราบเลือดอยู่ที่ประตูด้วย ผู้ช่วยของเจฟ พาคนสองคนเข้าไปในห้องของเขา ฉันรู้สึกโชคดีที่วันนี้ฉันรอดมาได้ โฟร์แมนเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องของเขาอยู่มาหกวันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันกลัวว่าถ้าฉันเข้าไปในนั้น มันคงหมายถึงจุดจบของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังหาแผนการใหม่ที่ออกมาจากที่นี่ให้ได้ ฉันไม่เห็นใครมาหลายวันแล้ว ตอนนี้โถงทางเดินเงียบสนิท สุดท้ายครับ ฉันเจอแผนที่ที่จะออกไปจาก shelter ของเราได้ มันแสดงให้เห็นถึงท่อไปป์อยู่บนห้องครัว บางทีเราอาจจะสามารถพังกำแพงข้างบนนั้นเพดานน่ะ แล้วก็หลบหนีออกไปได้ มีห้องครัวด้วย แม่งมีข้อมูลเยอะซะด้วย แต่คือห้องน้ำอะคือ บี หก ครับ ถ้าจะไปต้องไป บี หก ไปเอากุญแจ บี หก ก่อน แล้วก็ไปเอาน้ำมันที่ บี หนึ่ง แล้ว generator อยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ผมจะไม่โดนกัดรอบนี้ผมจะไม่ตาย ผมจะต้องอยู่ให้ได้ โอ้โหเฮียตายเหอะ มันเปลืองกระสุนกู ชิบหายแล้ว บี สี่ ขอเสบียงขอ supply ขอเหี้ยอะไรก็ได้ ไม่มีอะไรใน บี สี่ เลยทุกคน มีตัวอีกป่ะเนี่ย ต่อไป บี สาม กับ บี สอง ครับ บี สาม ล็อก บี สอง โอ้ยเสียง เสียงแย่มาก สปาย ได้เลยมาวะ ได้เลยมา เสียงเหมือนมีตัวอะไรเดินมาแล้วอะ มา นี่ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยโดนตีไปทีนึง โอ้ยเลือดเหลือแค่นี้เหรอ โอ้ยได้พยาบาลมาปะ ฮิวก่อนเลยครับ ฮิวแล้ว ต่อไปไป บี หก ไม่ได้ว่ะปล่อยมันเข้าใกล้มากไม่ได้อะเจ็บ ห้องน้ำนี่แม่งชุมชนเลยนี่ว่ะ ถ้ากูจำไม่ผิดอะ อือ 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 ยิงดิ สัตว์จะตายแล้วเนี่ย ช็อตกันก็ยิงไม่โดนโคตรเหี้ยเลย แล้วแม่งเอากุญแจไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย ได้เลยมาวะ Maintenance key นี่ไงได้แล้ว เออได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้วทุกคนแต่เลือดไม่ไหวแล้ว มาไอ้เหี้ย มาแน่นอน ตายหน่อยเหอะ โคตรเปลืองกระสุนเลย ไปตู้เซฟไหม ตู้เซฟ ซี สี่ ไม่สิ ตู้เซฟ บี หนึ่ง ต่างหาก กูเกลียด กูเกลียดเกมแบบนี้ เชี่ยจะตายให้ได้ ห้องโฟร์แมนครับ อยากได้เลือดว่ะ ไม่ได้เลือดอะ ไม่ได้กระสุนช็อตกันมาก็ยังดีวะ เนี่ยโฟร์แมนแม่งกลายเป็นตัวนี้แหละกูว่า มาไขรหัสกัน รหัสอะไรนะ รหัสอะไรวะ เอิม ที่กูถ่ายไว้อะ อุ้ยผมไม่เหลือเลือดแล้วเนี่ย มันเล่นยากมากเลย คน ห้าหก ห้าหกสองแปดเหรอ F แล้วก็ ห้าแปดสองแปด โคตรแย่ น้ำมันมาแล้ว กูเอาน้ำมันไปใส่ที่ไหนเนี่ย generator แม่งน่าจะอยู่แถว A แน่เลยว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรแย่เลย เลือดกู โอ้เสียงเหี้ยเนี่ย เสียงอะไรวะ อย่านะเว้ย กูไม่เหลือเลือดแล้วนะเว้ย ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อยนะ อุ้ย อุ้ย เพิ่มแค่เนี้ย โอ้โห ให้เลือดกูแค่นี้ งกไปไหนวะ เอ สอง กับ เอ สี่ เสียงเหี้ยว่ากองแกงกองแกงเนี่ย เฮ้ย อย่าดับไฟกู กูเลี้ยว เอ สอง ก่อนนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไอเทมก็ไม่มีด้วย เอ สี่ เอ สาม สุดท้ายแล้วมา นัด ให้มันจบที่รุ่นเราเหอะ เราจะไม่ไหวแล้วเพื่อน เอ สี่ Generator นี่ไง มีกุญแจก็ไขเข้าไป โอ้โห มีเสียงด้วย ระยะเผาขนเกิน อืม จริงดิ สองนัดเลยเหรอ เลือดได้ไหม ขอเลือดได้ไหม ไม่ให้เลือดด้วย แล้วกูเติมน้ำมันตรงไหนเนี่ย ใส่น้ำมันตรงไหน อ๋อนี่ไง ปั่นไฟให้ติดเร็ว ไฟติดแล้วทุกคน เหลือแค่ เอ สาม ถือช็อตกันแล้วอะไอ้เหี้ย โอ้เสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัว เหี้ยมีสองตัวโคตรแย่เลย กระสุนจะหมด มึงซ้อนอยู่สองตัวได้ไงเนี่ย เลือด ขอเลือด ไม่ให้เลือดกูอีก นี่สายไฟวะ ใช่ไหมนี่สายไฟเปล่า ได้สายไฟมาแล้ว เอาสายไฟไปเปิดตรงนู้น สายไฟไป ซี สี่ ซี สี่ ทางนี้ตันครับ เรารีบวิ่งไป ซี สี่ กัน สว่างแล้วดีใจจัง มีเสียงอีกแล้วเฮีย แตกไปซะไป หุ้ย เฮียกระสุนจะหมด สายไฟสายไฟ เชื่อมแล้ว เปิดประตูไปจากที่นี่ ปล่อยกูไป ไอสัตว์ยังไม่จบอีกเหรอ ไม่จบอีกเหรอ มืดจุงอะ วัดวัดวัดยา วิ่งเลยเฮีย ไปจากที่นี่ แล้วบนข้างบนได้เป็นยังไงเนี่ยบนโลกภายนอกเนี่ยขนาดข้างล่างยังหนักขนาดนี้เลยอะ โอ้ไม่อยากจะคิดเลย นี่คือ Pine Harbor Demo นะครับ คือบอกไว้ก่อนว่าเรื่องจริงๆมันเกิดขึ้นที่เมือง Pine Harbor คือข้างบน เราอะทำงานอยู่ในเหมือง ข้างบนมันเกิดระเบิดสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้หรอก แต่ว่าข้างล่างมันกลายเป็นแบบนี้ เหมือนมีสารเคมีบางอย่างรั่วเข้ามาแล้วทำให้คนที่อยู่ข้างล่างกลายเป็นสภาพเป็นแบบนี้ครับ และทีนี้ข้างบนทั้งเมืองอะ โอ้โห Resident Evil แน่นอน ไม่อยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลย คือพี่ไม่ใช่คนที่ถนัดเกมแนวนี้เท่าไหร่ แนวแบบ Survival Horror ที่ต้องแบบเก็บของยิงปืนอะไรเงี้ย คือเล่นได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถนัดมาก <sighs> แต่ถามว่ามันทำมาดีไหมมันทำดีนะ น่ากลัวนะ แต่จะเป็นยังไงก็รอดูแล้วกัน ถ้าตัวเต็มมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะสะใจกันนานๆจะได้เห็นพี่เล่นเกมแนวนี้นะ ไป แยกย้าย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่หน้าตัก